ดีค่ะ Socialcam ทวิตเตอร์และเฟซบุ๊ก
เหยา โห
<laughs>
โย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 
วันนี้ครบรอบหนึ่งปีที่พบกันนะคะ วันนี้ตอนนี้อยู่ที่
บิ๊กซีราชดำริ
อืมกำลังจะเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์
อืม
แล้วก็จะไปต่อที่แพลทินัมแล้วก็
จะไปซื้อของซุปเปอร์เข้าบ้าน
ไม่ไปเมเจอร์
ทันไหมเนี่ย
ทัน
ห้าโมงแล้ว แก้มทอง
วันนี้ไปพบใครมาบ้างคะ
วันนี้เหรอบังเอิญไปพบน้องคนหนึ่ง ไม่ได้บังเอิญหรอกตั้งใจจะไปพบน้องเขา ขายของอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ แล้ว
น้อง
น้องเอ๋ยน่ารัก
น้องเอ๋ยน่ารักมากเลย
อืม แล้วก็จะมาเซอร์จะมาเซอร์ไพรส์น้องอีกคนหนึ่งแต่น้องเขาเขินเขาตกใจมากเลย
แล้วก็ น้องอะไร
น้องไหนน้องนิว น้องนิวเขาตกใจเพราะว่าพอดีเขาเขาบอกพี่ทำไมไม่บอกก่อนว่าผมไม่ได้แต่งตัวต้อนรับ
เออ เราก็ต้องขอโทษนะที่ไม่ได้บอกก่อนล่วงหน้าอยากจะไปเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะรู้ว่าทำงานอยู่ที่ไหนก็เลยอยากจะไปแวะเยี่ยมแล้วก็อยากจะไปหา อืม แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครอยู่ในกรุงเทพ มีอ่าทำงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไง บอกแอดมินทั้งสองคนนะคะเผื่อจะแวะไปหา
โอ้ยแต่วันนี้จะทันไหมเนี่ยพรุ่งนี้จะกลับแล้ว
อืม ไม่คราวหน้าก็ได้นี่
อืม ให้สิทธิ์ท่านหลังจากวันนี้ขณะนี้จะเดินเซ็นทรัลเวิลด์ใครจะเดินแพลตินัมมาดักได้เลยนะ
<laughs>
<laughs> ใครดักแล้วทักมีรางวัลให้ให้อะไรดี
โอเค
ไอติมหนึ่งแท่ง
โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ
<laughs> บาย
บ๊ายบาย อืม